ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราจะได้พาคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ไปฟังเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของทั้งประเทศไทยเองนะคะ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย วันนี้ค่ะ เราจะพาย้อนไปถึงในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ พาไปฟังเรื่องราวของความโหดร้ายของสงครามนะคะ ในส่วนของการสร้างทางรถไฟสายมรณะนะคะ รวมไปถึงค่ายเฉลยศึกช่องไก่ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้ร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสงครามความโหดร้ายของสงครามต่างๆ รวมไปถึงทางรถไฟสายมรณะนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้เห็นอาจารย์บอกว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องราวนะคะของค่ายเฉลยศึกพันธมิตรนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของทางรถไฟสายมรณะเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะนึกภาพของสะพานข้ามแม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็เพิ่งมีสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควไปไม่นานเนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะซึ่งตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับยกพลขึ้นบกขึ้นมาที่ประเทศไทยในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 แล้วก็ปะทะกับ
ค่ะ
ยุวชนทหารปะทะกับทหารตำรวจแล้วก็พลเรือนในหลายพื้นที่นะครับที่บางปูสมุทรปราการนี่ก็ใช่ที่ชุมพร
ค่ะ
แล้วก็ที่ประจวบนะครับซึ่งมีวีรกรรมของทหารอากาศที่ต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นที่ยกพลขึ้นบก
อืม
ที่สุราษฎร์ธานีที่สงขลานี่ก็มีแนวการยกพลขึ้นบกมาหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอรบกันไปได้สักไม่นานนะครับทางรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามก็เล็งเห็นว่าถ้าเกิดว่าสู้กันต่อไปแบบนี้แสนยานุภาพของกองทัพญี่ปุ่นณเวลานั้นเนี่ยซึ่งเพิ่งโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์มา
อืม
แล้วก็บุกเข้าไปในประเทศจีนบุกเข้าไปในทั้งฟิลิปปินส์อะไรต่างๆเนี่ยแสนยานุภาพค่อนข้างที่จะเหนือกว่า
ค่ะ
กับกองทัพไทยของเรามากนะครับแล้วก็มันอาจจะสร้างความเสียหายรัฐบาลก็เลยเปิดทางนะครับประกาศยินยอมให้ญี่ปุ่นเนี่ยเคลื่อนพลผ่านประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วก็เข้ามา ญี่ปุ่นเนี่ยเดินทัพ3ทางนะครับ
ค่ะ
เข้ามาเสร็จปั๊บส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาทางกาญจนบุรีเพื่อที่จะไปพม่าต่อจะบุกไปอินเดียครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะลงใต้
อืม
ลงไปสงขลาไปปัตตานีนะครับซึ่งก็ตอนนั้นก็ยกพลขึ้นบกด้วยแหละแล้วก็บุกลุกเข้าไปทางมาเลเซียคือประเทศมาเลเซียสมัยก่อนก็เป็นมาลายูนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปยึดฐานทัพใหญ่ของอังกฤษก็คือที่เกาะสิงคโปร์นะครับ
อืม
ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยขึ้นเหนืออย่างที่เราเคยคุยกันนะครับคุณปริยาว่าขึ้นไปลำปางนู่นไปออกแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งทางฝ่ายเรานะครับก็ได้ร่วมมือกับญี่ปุ่นนะครับมีกองทัพพายัพขึ้นไปยึดเชียงตุง
ค่ะ อืม
นะครับนี่ก็คือ3ทางนะครับ
ค่ะ
ทางที่เราได้ยินบ่อยกันมากเลยนะครับก็คือ ไปทางพม่า อันนี้จะไปพม่าเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิธีการนะครับก็คือถ้าเคลื่อนพลเนี่ยผ่านประเทศไทยเนี่ย เขาจะใช้รถไฟของไทยในรางรถไฟของเราเนี่ยนะครับร่วมกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคือการรถไฟแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นเราเรียกกันว่ากรมรถไฟ
ค่ะ
นะครับก็ใช้รถไฟของเราเนี่ยกับรถไฟของญี่ปุ่นเนี่ยใช้ในการขนส่งลำเลียงพล
อืม
ถ้ามีทางรถไฟก็จะใช้ทางรถไฟแต่ถ้าไม่มีทางรถไฟญี่ปุ่นจะสร้างครับ
อืม
การที่จะสร้างทางรถไฟเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยได้สำรวจเอาไว้หมดแล้วนะครับ 2 ปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
มีร้านค้าต่างๆเนี่ยมาเปิดอยู่ในกรุงเทพมหานครเปิดอยู่ในพื้นที่หลายพื้นที่โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีเนี่ย
อืม
ก็มีพ่อค้ามีช่างตัดผมเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยมาเปิดร้านค้าอยู่ในกาญจนบุรี
ค่ะ
พอถึงเวลาที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกปุ๊บเนี่ยพวกทหารพวกช่างตัดผมพวกเจ้าของร้านค้าเนี่ยก็เปลี่ยนเครื่องแบบเลยแต่งเป็นชุดเครื่องแบบทหารญี่ปุ่นคาดซามูไรเลย
อืมค่ะ
แสดงว่าพวกนี้คือสปาย
ค่ะ
เป็นพวกแนว5นะแนวที่5เป็นสายลับที่เข้ามาสืบก่อนล่วงหน้านะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้วางแผนวันสองวันนะครับแต่เขาวางแผนกันเป็นปีๆเลยก่อนที่จะบุกเข้ามาเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาส่งคนเข้ามาสำรวจแล้วแหละว่า ถ้าเขาจะตัด ทางรถไฟเนี่ยเขาจะไปพม่าเนี่ย มันจะต้องไปทางไหนจะต้องสร้างสะพานตรงไหนญี่ปุ่น
อืม
survey ไว้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับที่ลำปางเหมือนที่พิษณุโลกเหมือนที่กรุงเทพสงขลาต่างๆเนี่ยญี่ปุ่นส่งคนมาสำรวจไว้หมดเลย
อืม
เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยญี่ปุ่นไม่ต้องมางงนะครับว่าจะไปทางซ้ายไปทางขวาเพราะถนนหนทางก็ไม่รู้จัก
ค่ะ
พอเข้ามาถึงป้ายต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงเทพเราเนี่ยนะครับพอญี่ปุ่นเดินทัพเข้ามาถึงกรุงเทพเนี่ยป้ายบอกทางต่างๆเนี่ยมันมีภาษาญี่ปุ่นติดเลยนะครับเรียกว่าพอทัพญี่ปุ่นเคลื่อนที่มาถึงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมางงกันแล้วนะฮะ
อืม
มีทหารญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งอยู่ในประเทศไทยหรือว่าพวกที่เป็นสายลับเนี่ยก็เอาป้ายภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมาแปะแปะแปะเปิดทางไว้เลยไม่ต้องเสียเวลาพูดง่ายๆนะครับไม่ต้องหลงทาง
ค่ะ
จะขึ้นเหนือล่องใต้จะไปไหนเนี่ยได้หมดเลย ที่กาญจนบุรีก็เช่นเดียวกันนะครับญี่ปุ่นเนี่ยสำรวจเส้นทางเอาไว้ เกือบหมดแล้วล่ะ มีบริษัทฝรั่งเคยสำรวจเอาไว้ว่าถ้าจะสร้างเส้นทางรถไฟเนี่ยซึ่งก็คือเส้นทางสายไทรโยคเนี่ยนะครับที่จะไปทะลุพม่าเนี่ยถ้าจะใช้เวลาในการก่อสร้างจริงๆเนี่ย พวกฝรั่งเนี่ยเคยสำรวจไว้ว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 5-10 ปีเลยนะเพราะว่าเส้นทางมันทุรกันดารนะครับใครถ้าเคยไปถ้ำกระแสไปสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับไปไทรโยคเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหเส้นทางรถไฟที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันต้อง เลาะหุบเหวไปนะครับบางแห่งก็เป็นหน้าผาต้องเจาะเขาอย่างช่องเขาขาดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าถ้าฝรั่งเนี่ยจะสร้างกันเป็น10 ปีเนี่ยไม่ทันนะ ญี่ปุ่นใช้เวลาเพียงแค่1 ปีกว่าเองนะครับ
อืม
โดยเกณฑ์เอาเชลยศึก พอยึดมาลายูหรือมาเลเซียได้ ยึดสิงคโปร์ได้นะครับ ยึดอินโดนีเซียได้สมัยก่อนอินโดนีเซียเนี่ยเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์นะครับก็เอาเชลยศึกจากแถวๆนั้นแหละซึ่งเป็นอังกฤษเป็นเครือจักรภพอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เอามาลงเรือมาบางส่วนก็นั่งรถไฟจากสิงคโปร์ขึ้นมา เอามาที่กาญจนบุรีครับมาลงที่บ้านโป่งเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เดินไปบ้างบางส่วนก็ขึ้นรถไปบ้างเอามาที่กาญจนบุรีเพื่อที่จะเอามาสร้างทางรถไฟ ประมาณการว่ามีเชลยศึกสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับที่ถูกส่งมาสร้างทางรถไฟสายมรณะเนี่ย ประมาณ 60,000 คนนะครับแล้วยังมีแรงงานท้องถิ่นนะครับมีทั้งคน กาญจนบุรีสุพรรณบุรีคนไทยเราเนี่ยก็มีนะครับแล้วก็มีพวกแรงงานพวกคนจีน หรือว่าพวกคนในมาลายาในมาลายูหรือคนพม่า
อืม
นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าคนงานพื้นถิ่น ญี่ปุ่นเรียกว่าพวกโรมูชาโรมูชานี่มันมีประมาณ
ค่ะ
200,000 กว่าคนนะครับ
อืม
ฉะนั้น คนเนี่ยมากองที่กาญจนบุรีเนี่ยเยอะมากเพื่อที่จะสร้างทางรถไฟสายมรณะ การสร้างทางรถไฟเนี่ย คือถ้าเกิดใครไปเที่ยวแถวไทรโยคนะฮะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นภูเขา แต่ญี่ปุ่นเนี่ยวิศวกรของกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยวางแผนเอาไว้โดยกรมทหารรถไฟที่9นะครับรับผิดชอบฝั่งกาญจนบุรี เราจะสร้างจุดเริ่มต้นคือที่สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรีนะครับไปโพธารามออกไปทางบ้านโป่งทะลุไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ผ่านทางรถไฟสายมรณะสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นนะฮะผ่านถ้ำกระแสเลาะไปเรื่อยเนี่ย ผ่านเขาผ่านอะไรต่างๆไปจนทะลุด่านเจดีย์3องค์เนี่ยประมาณ400กว่ากิโลเมตรนะครับ วิศวกรญี่ปุ่นเนี่ยวางเอาไว้ว่า มันจะต้องมีความสูง ในประมาณเฉลี่ยระนาบเดียวกันเนี่ยคือสูงจากระดับน้ำทะเล200เมตรครับคุณปิริยาครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้รถไฟเนี่ยมันแล่นได้ถ้าเกิดมันขึ้นเขามากรถไฟมันก็ไปไม่ไหวนะฮะมันลงเขาไปมันก็ลงเร็วเกินไปเพราะมันเป็นรถขบวนสินค้า
อืม
รถขบวนขนส่งกำลังพลที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ลำเลียงกำลังพลเนี่ยบุกเข้าไปในพม่าเพื่อไปสมทบกับส่วนหนึ่งที่รุกไปก่อนหน้านี้แล้วไปทางเท้านะครับ
อืม
ทีนี้ ไอ้การที่ทำให้พื้นที่ที่มันเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำเป็นหุบเหว มันมีระนาบเดียว200เมตร สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย200เมตรเท่ากันหมดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องใช้การถมหุบเหวใช่ไหมครับถ้าเป็นเหวมันก็ต้องถมเหว
อืม
นะครับถ้ามันเป็นร่องเขามันก็ต้องสร้างสะพาน นะถ้ามันเป็นภูเขาขวางก็ต้องเจาะภูเขา
ค่ะ
โดยที่จะต้องใช้กำลังคนเนี่ยนะครับซึ่งก็คือเชลยศึกสัมพันธมิตรเนี่ย 60,000 กว่าคนเนี่ยเกลี่ยเส้นทางทั้ง400กิโลเมตรเนี่ยนะครับให้มันเป็นระนาบเดียวกันอยู่ในประมาณ200เมตรจากระดับน้ำทะเล
อืม
เพื่อรถไฟมันจะวิ่งได้สะดวก มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ราบมันเป็นภูเขาอย่างที่เรียนให้ทราบบางแห่งก็เลาะหน้าผาไปก็ต้องสร้างสะพานมีทั้งสะพานไม้มีทั้งสะพานเหล็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องการจะสร้าง จุดใหญ่เลยนะครับถ้าพูดถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนจะข้ามฝั่งจากฝั่งตัวเมืองกาญจนบุรีไปเนี่ยนะครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีค่ายเชลยศึกอยู่ค่ายหนึ่งเราเรียกว่าค่ายท่ามะขามเป็นค่ายใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ
เชลยศึกสัมพันธมิตรเนี่ยถูกจับเนี่ยแล้วเอามาอยู่ที่บริเวณนี้ เป็นจำนวนมากเลย
อืม
บริเวณนี้ก็มีที่พักของเชลยศึกสร้างด้วยไม้ไผ่ นะครับหลังคามุงจาก อีกจุดหนึ่งนะครับที่นอกจากท่ามะขามที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วเนี่ยมันก็มีค่ายเชลยศึกที่เรียกว่าค่ายช่องไก่ซึ่งก็อยู่ด้านหลังออกไปจากจังหวัดกาญจนบุรีไม่ไกลนะครับประมาณ2กิโลเมตร
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสุสานทหารสัมพันธมิตรอีกแห่งหนึ่ง
อืม
นะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยนอกจากสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วเนี่ยก็จะมีสุสานทหารสัมพันธมิตรอันใหญ่อยู่ตรงดอนรักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยอยู่เยื้องๆกับสถานีรถไฟจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
นะครับอันนั้นเป็นสุสานใหญ่ใครไปใครมาต้องไปตรงนั้นแต่มันมีอีกที่หนึ่งก็คือสุสานที่ช่องไก่อันนี้ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่มากแต่ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสุสานทหารสัมพันธมิตรมีหลุมศพของทหารเครือจักรภพอังกฤษเนี่ย
ค่ะ อืม
อยู่ประมาณ 1,000 กว่านายแล้วก็เนเธอร์แลนด์อีกประมาณ300นาย
ค่ะ
ไม่เยอะเหมือนที่สุสานที่ดอนรักนะครับ
อืม
แต่ว่าค่ายเชลยศึกที่ช่องไก่เนี่ยมันมีความพิเศษ ก็คือมันเป็นจุด รวมพลนะครับเวลาที่เชลยศึกสัมพันธมิตรเดินทางมาจากบ้านโป่งแล้วเนี่ย ก็จะมารวมพลกันอยู่ที่ช่องไก่นี่ก่อน
อืม
เพื่อที่จะแจกจ่ายครับเหมือนกับจุดพักกันนะฮะ จะไปท่ามะขามที่สะพานข้ามแม่น้ำแควหรือจะขึ้นไปไซโยกตรงไซโยกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าสถานีรถไฟท่าเสา นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าท่าเสาปัจจุบันเนี่ยเราเรียกกันว่าสถานีน้ำตกใครไปเที่ยวนั่งรถไฟเที่ยว
ค่ะ
ไซโยกนะครับก็จะรู้ว่ามันรถไฟมันจะไปสุดเนี่ยบริเวณไซโยกน้อยนี่แหละนะครับ นี่ก็คือจุดที่เป็นจุดที่เชลยศึกที่รวมอยู่ที่ช่องไก่เนี่ยจะต้องถูกส่งเข้าไป และบางส่วนเนี่ยถูกส่งเลยเข้าไปอีกนะครับ เลยไปจนถึงข้างในเกือบจะถึงด่านเจดีย์3องค์ตรงนั้นน่ะมีจุดที่ค่ายทหารญี่ปุ่นเรียกว่าค่ายนิเชนะครับ
ค่ะ
ค่ายนิเชเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหาไม่เจอแล้วนะครับแทบจะไม่เหลือซากแล้วเพราะว่าหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงเนี่ยได้มีการรื้อถอนนะครับรื้อถอนเส้นทางรถไฟสายมรณะเนี่ย มันมาสุดอยู่ที่ประมาณสถานีน้ำตกเท่านั้นแหละนะครับคือจากนั้นไปเนี่ยไม่มีละ
ค่ะ
ณวันนี้บางส่วนก็จมหายไปอยู่บริเวณเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับหลังจากที่สร้างเขื่อน
อืม
พื้นที่ต่างๆณเวลานี้บางแห่งก็เหลือแต่เป็นแค่เนินแต่รางรถไฟเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับเพราะเขามีการรื้อถอนเขาให้สัมปทานในการรื้อถอน จะเหลือก็อยู่แค่หมุดรถไฟนะครับเพราะว่าเวลาคนเนี่ยเข้ามารื้อถอนรางรถไฟมารื้อไม้หมอนไปเนี่ย ก็จะดึงเอาหมุดเนี่ยนะฮะหมุดที่ตอกเนี่ยโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง
อ๋อ ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยเวลาเขาทำไร่ทำนาอยู่เนี่ยเขาก็จะไปเจอหมุดนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นของหายากมาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นของสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอหลังจากที่เชลยศึกเนี่ยมากองกันอยู่ที่ค่ายช่องไก่
อืม
ค่ายช่องไก่ก็เลยเป็นค่ายที่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
จากบันทึกของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยบอกว่าค่ายช่องไก่เนี่ยมีเรือนพักนะครับมีเรือนพักของเชลยเนี่ยประมาณ20เรือนเลยนะครับเป็นเรือนไม้สร้างด้วยไม้ไผ่หลังคามุงจาก มีถึง20เรือน20โรงเรือนนะครับแล้วก็ มีโรงละครนะครับฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยได้ร้องขอ ทหารญี่ปุ่นนะครับว่าเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันใหญ่มากก็เลยขอมีโรงละครมีการแสดงดนตรีต่างๆให้กับเชลยศึกเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจหรืออย่างน้อยก็เป็นการฟื้นฟูขวัญและกำลังใจนะครับ
อืม
มีโบสถ์นะครับมีโบสถ์ที่จะใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้กับเชลยศึก
ค่ะ
และที่สำคัญคือมีโรงพยาบาลนะครับ
อืม
โรงพยาบาลเนี่ย มีเชลยศึกท่านหนึ่งนะครับได้เขียนบันทึกเอาไว้ ว่าโรงพยาบาลเนี่ย มันทำด้วยไม้ไผ่หลังคามุงจาก ไม่มีผ้าปูที่นอนนะครับใช้ ไม้ไผ่ เชลยเนี่ยไปตัดเอาไม้ไผ่มาทำเป็นเตียงนะครับแล้วก็เหมือนกับปูด้วยเอาไม้ไผ่มาตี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 ให้เป็นแผ่นแล้วก็เอามาให้คนเจ็บนอน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มียาฆ่าเชื้อไม่มีสบู่ ไม่มีแม้กระทั่งผ้าห่มนะครับ
ค่ะ
ยารักษาโรคก็มีน้อยมากเพราะว่าญี่ปุ่นเองก็ขาดแคลนนะพูดว่างั้นเถอะนะ
อืม
ญี่ปุ่นมันก็ต้องขนของขนเสบียงต่างๆเนี่ยใช้กับกองทัพเพื่อที่จะใช้ในการรุกไป แต่ว่าที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ เวลาที่เชลยศึกเนี่ยซึ่งได้รับการทารุณจากทหารญี่ปุ่นในพื้นที่ป่าลึกนะครับเขาต้องสร้างสะพานเจาะภูเขาอย่างเช่นที่ช่องเขาขาดนะครับต้องใช้แรงงานคนเนี่ยเจาะภูเขาทั้งลูกเลยนะครับเพื่อที่จะผ่าเป็นทางรถไฟเข้าไปก็เชลยก็ได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากอาหารการกินก็ไม่มีแล้วมันเป็นพื้นที่ป่าดงดิบนะครับป่าไทรโยคนี่สมัยก่อนนี่มันคือป่าดงดิบดีๆนี่เอง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเชลยพวกนี้ก็มาจากฝรั่งนะครับก็ไม่คุ้นเคยกับโรคภัยไข้เจ็บยุงนะครับเอาง่ายๆครับคุณพิรยาครับ
ค่ะ
แค่โดนไม้ไผ่บาดเนี่ยแถวนั้นมันป่าไผ่ทั้งนั้นนะฮะ
อา ใช่
โดนไม้ไผ่บาดหรือใบไผ่บาดนิดเดียวเนี่ยก็ติดเชื้อ
ค่ะ
พอติดเชื้อเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าฝรั่งนะฮะสุขอนามัยของเขาแล้วเขาไม่คุ้นเคยกับป่าเขตร้อน
อืม
ฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะป่วยเยอะมากแต่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามเร่งที่จะสร้างทางรถไฟเพื่อให้เสร็จตามกำหนดเวลาก็คือปีกว่าๆ
ค่ะ
ก็ไม่ยอมให้คนเจ็บเนี่ยได้พักนะครับพยายามใครยังเดินได้อยู่ยังมีแรงยกของก็พยายามเคี่ยวเข็นมันก็เลยเกิดตำนานของคำว่าสปีโดนะครับสปีโดเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษแปลว่า
อืม
speed นั่นแหละครับคือผู้คุมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพยายามจะเร่ง ให้เชลยศึกออสเตรเลียนิวซีแลนด์อังกฤษเนี่ยทำงานเร็วขึ้นเร็วขึ้นก็จะใช้คำว่า speed แต่ว่าออกเป็นสำเนียงญี่ปุ่นก็เลยออก
ค่ะ
speed เป็นสปีโดสปีโดอย่างเงี้ยนะฮะแปลว่าเร็วๆเร็วๆนะครับเป็นเรื่องที่เชลยศึกสัมพันธมิตรเนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยมากจากทหารญี่ปุ่นว่าสปีโดสปีโดก็คือเร็วเร็วเร็วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีไม้หวายนะครับคอยเฆี่ยนตี เชลยศึกสัมพันธมิตรเมื่อป่วยหนักมากๆนะครับจนกระทั่งไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วเนี่ยญี่ปุ่นถึงจะยอมนะครับยอมส่งตัวมาที่โรงพยาบาล ก็คือส่งออกจากป่าลึกเนี่ยเอาลงเรือมาเรือที่ใช้ในการขนส่งคนป่วยเนี่ยปัจจุบันยังมีเก็บรักษาไว้
อืม
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สงครามที่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครไปเที่ยวนะครับอยู่ตรงซ้ายมือก่อนที่จะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยมันจะมีพิพิธภัณฑ์ก็ลองไปชมได้นะครับจะเห็นเรือก็จะเขียนติดเอาไว้เลยว่าเป็นเรือที่ใช้ขนส่งเชลยศึก
อืม
ที่อยู่ในป่าลึกนะครับล่องแม่น้ำแคว
ค่ะ
มาที่ค่ายช่องไก่นี่แหละ
อืม
สมัยนั้นเขาเรียกค่ายเขาปูนนะครับ ก็มาถึงที่ค่ายช่องไก่เสร็จแล้วเนี่ยมีนายแพทย์ท่านหนึ่งนะครับเขียนเอาไว้ว่า เวลาที่เฉลยศึกเนี่ยเดินทางมาถึงค่าย ช่องไก่เพื่อที่จะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลช่องไก่เนี่ย สภาพของเฉลยศึกเนี่ยอยู่ในสภาพที่สิ้นหวังแล้วนะครับบางคนซูบผอมอิดโรย บางคนป่วยหนักนะครับ
อืม
ช็อก และที่สำคัญก็คือคนเหล่านี้แทบจะไม่มีอาการ จะรู้สึกตัวอยู่แล้ว
อืม
แต่ที่น่าสมเพชหรืออเนจอนาถยิ่งกว่านั้นก็คือ
ค่ะ
คนเจ็บเหล่านี้ถูกต้อนมาคล้ายๆกับฝูงปศุสัตว์
อ๋อ
โดยที่มีผู้คุมญี่ปุ่นหรือว่า
ค่ะ
ผู้คุมชาวเกาหลีนะครับเป็นคนกวาดต้อนมาลงเรือมา
อืม
โดยที่แววตาของเฉลยของผู้คุมเหล่านั้นเนี่ย ไม่มีความเมตตาปราณีแม้แต่นิดเดียวอันนี้เป็นบันทึกของนายแพทย์ ที่อยู่ที่ค่ายช่องไก่นะครับเป็นแพทย์เฉลยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ได้บันทึกเอาไว้ด้วยสาเหตุนี้เองครับที่เฉลยเนี่ยมาแบบที่เรียกว่า จะสิ้นหวังอยู่แล้วนะครับ
อืม
คือ มาก็บางคนเนี่ยก็ไม่รอด ที่นี่จึงมีอัตราการตายของผู้ป่วยสูงมาก
อืม
บางเดือนเนี่ยสูงถึง100คนต่อเดือนนะครับแต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ80คนถึง100คนต่อเดือน
โอ้โฮ ค่ะ อืม
ซึ่งก็ถือว่าสูงมากนะครับเพราะว่าสร้างกันเป็นปีนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตายกันเป็นพันเอาว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็เฉพาะที่เขาที่ช่องไก่นะครับไม่นับที่อื่นอย่างเช่นค่ายท่าเสาเนี่ยค่ายท่าเสานี่ก็มีเฉลยนะครับประมาณ 18,000 คนหรือว่าที่ค่ายสถานีน้ำตกปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ค่ายนิเทเนี่ยก็ค่ายใหญ่นะครับ ผู้คุมหรือว่าหัวหน้าใหญ่ของที่คุมเฉลยอยู่ในค่ายต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อสิ้นสุดสงครามเนี่ยจะโดน พิจารณาในข้อหาอาชญากรสงครามนะครับ มีหลายคนที่ถูกลงโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอนะครับเพราะว่าสังหารเฉลยด้วยความทารุณบางส่วนก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
เฉลยหลายคนพยายามหนีออกมานะครับทั้งจากค่ายท่ามะขามที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ายเขาปูนต่างๆนะครับก็มีบางส่วนที่ถูกจับ โทษฐานของเฉลยที่พยายามหนีออกมา ก็คือการประหารชีวิตนะครับ
อืม
ก็มีผู้คุมค่ายหลายค่ายที่ถูกดำเนินคดีในฐานะอาชญากรสงครามก็คือสังหารเฉลยศึกที่หนีออกมานะครับก็โดนแขวนคอด้วยตายตกไปตามกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องราวของทางรถไฟสายมรณะนะครับซึ่ง
อืม
ในช่วงหน้าแล้งที่จะถึงเนี่ยผมก็มีโครงการนะครับที่จะไปค้นหาอย่างที่เรียนให้ทราบว่าบางช่วงนี้มันหายไปหมดแล้วทางรถไฟสายมรณะเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ไอสถานีนิเทอะไรต่างๆเนี่ยมันปัจจุบันเนี่ยมันไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับแต่เรายังอยากจะมอง
ค่ะ
ไปตามเส้นทางเพราะว่าเรายังมีแผนที่ของฝ่ายสัมพันธมิตรที่เขาถ่ายภาพถ่ายทางอากาศในสมัยนั้น
อืม
นะครับเราสามารถตีเส้นได้ว่าไอ้จุดนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จะพยายามจะไปค้นนะครับเพื่อที่จะไปรื้อฟื้นจุดต่างๆซึ่งเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญของประเทศไทยเราเลยนะครับในเรื่องของการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นี่ก็คือเรื่องราวที่เราพยายามอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่นะครับเรื่องของเส้นทางรถไฟสายมรณะในประเทศไทยครับผมครับคุณปิริยาครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอะนะคะของความโหดร้ายของสงครามแล้วก็เป็นบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนเนี่ยควรที่จะรำลึกถึงเอาไว้อะนะคะอาจารย์คะ
ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องศึกษาและก็อนุรักษ์ไว้นะครับเพราะผมเชื่อว่าอีกประมาณ
อืม
40-50 ปีเนี่ยเราคงจะหาเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะเนี่ยในช่วงที่เลยสถานีน้ำตกหรือว่าสายโยกไปเนี่ยไม่เจอแล้วนะครับจะถูกลุกล้ำไปเรื่อยๆมันจะเป็นบ้านคนมันจะเป็นอะไรต่างๆแล้วเราก็จะไม่มีประวัติศาสตร์ส่วนนี้มันก็จะสูญหายไปเราก็ควรจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ครับผมครับ
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่ได้มาค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะรวมถึงมาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ด้วยค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลตรีสันนิโรธธรรมยศนะคะที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2566 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา เพื่อคารวะดวงวิญญาณทหารกล้า ภายใต้ชื่องาน เชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษทหารผ่านศึกจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมบริจาคเงินเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ ให้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ ธนาคารทหารไทยธนาชาติ สาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎ บัญชีออมทรัพย์ เลขที่ 038-731-1939 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02-354-8587 ต่อ 41235 และ 41236
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางจากเห็นดวงงามตา ดาวของเรานี้มีคุณค่าศรัทธา มารวมวิญญาณ เป็นสัญญา
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศและมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่นร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครบรอบปีที่ 65 และงานเกียรติยศจากดาวประจำปี 2566 ในวันศุกร์ที่ 27 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาณโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศจังหวัดนครนายกสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 025725150
เรียนไม่นายมั่นหมายก้าวหน้าพร้อมไป